ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อพี่เนนะครับ นายแพทย์สุธีหิรัญวิภาสนะครับ มาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนาะ
ส่วนคนต่อมาหมอต้าแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับ ผมพี่ต้าแล้วกันนะเรียกว่าพี่ต้าแล้วนะครับ จบคณะยังไม่จบอยู่ปี 6 นะครับ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
น้องลองสังเกตนะว่าคนเราอ่ะมันมีวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลายครับ พี่เองนะพี่ก็กว่าจะคำหาตัวเองเจอว่าตัวเองอ่ะเรียนรู้ด้วยวิธีไหนที่เราอ่านแล้วทำให้เราเรียนรู้ในระยะเวลาที่สั้นแต่ได้ผลดี วันนี้นะพี่จะมาบอกน้องๆเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งมันเหมือนมีคนที่ทำวิจัยมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคนเราจะมีวิธีการเรียนรู้อย่างแรกเนี่ยคือทาง visual คือจะเป็นคล้ายๆพี่เขาเนี่ยจะเห็นภาพปุ๊บเขาจะนึกออกเลยว่าสิ่งที่พูดเกี่ยวกับภาพเนี้ยมันคืออะไรบ้าง
ก็คือมองปุ๊บจำได้
ใช่
แล้วมา
บางคนนะเป็นประเภทที่แบบต้องเขียนน่ะ น้องเคยเห็นแบบเพื่อนที่ทำสรุปเยอะๆอ่ะบางคนนี่เขาอ่านปุ๊บเขาจำไม่ได้นะน้องแต่เขาต้องเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือ พออ่านปุ๊บต้องเขียนออกมาแล้วเขาจะจำได้จากสิ่งที่เขาเขียนอย่างที่3เนี่ยก็คือเป็นประเภทฟังคือเขาเรียนรู้จากการฟังได้ดีการที่เขาเอาเวลามานั่งเขียนหนังสือมันจะทำให้มัน interrupt เขาในการฟังเราจะเสียสมาธิในการฟังเพราะว่าคนเราอะครับน้องเราตั้งสมาธิได้ในแค่อย่างเดียวนะเวลาหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเป็นประเภทคนที่เป็น kinetic คือ เรียนรู้จากการลงมือทำให้พูดไปนะอ่ะบอกแผนไอ้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ จำไม่ได้หรอก
ไม่รู้เรื่องหรอก
จำไม่ได้หรอกแต่ว่าพอถึงเวลาที่เราทำโจทย์นะแล้วเรามาประยุกต์กับการทำโจทย์เฮ้ยเราจะเรียนรู้จากการทำตอนนี้แล้วว่าอ๋อสูตรอย่างนี้มันเอามา apply อย่างนี้นะสูตรอย่างนี้มันต้องใช้อย่างนี้นะเขาถึงจะเริ่มจำได้ถ้าน้องๆรู้แบบนี้แล้วเนี่ย น้องๆลองครับลองสังเกตตัวเองก่อนวิธีการเรียนรู้ของเราอะยังไงที่เราเรียนแล้ว มันใช้เวลาในเวลาที่ช่วงเท่ากันนะแต่เรารู้สึกว่าเราจำได้ดีมากที่สุดยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมเลยนะพี่เนเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น visual บวกกับ kinetic พี่นะมาถึงปุ๊บพี่ตั้งใจแล้วพี่จะทำโจทย์ก่อนก่อนทำโจทย์เนี่ยพี่จะอ่านสกรีนแบบอ่านคร่าวๆมากเลยอ่านเนื้อหาคร่าวๆเลยแบบยังไม่ลงรายละเอียดให้ไม่เสียเวลาแล้วถึงเวลาพี่ลุยโจทย์เลยพอมาทำโจทย์ปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าข้อไหนที่ คือเรื่องที่เราอะทำได้ไปแล้วเราก็จะไม่เสียเวลาในการอ่านหนังสือในเรื่องนั้นๆอีกส่วนเรื่องไหนที่เราทำ พอเรามาดูเฉลยมันผิดแล้วมันเอ๊ะเฮ้ยทำไมเขาคิดอย่างนี้นะทำไมเขาทำแบบนี้อันเนี้ยพี่ถึงจะเริ่มกลับไปอ่าน กับเรื่องที่ พี่ทำไม่ได้คือถ้าสมมุติว่าน้องๆรู้ตัวเองเร็วนะว่าตัวเองเป็นประเภทไหนที่ในการเรียนรู้เนี่ยมาทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาของเราได้ดีครับ
แล้วอย่างพี่หมอต้าบ้างล่ะ
เอาแบบ Ultra Intensive เทคนิคที่เอาไปใช้เลยนะครับ เพราะว่าน้องๆ
โอ้โห
เวลาเราเหลือไม่มากแล้วนะครับ อันดับแรกน้องจะต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบที่เรากำลังจะสอบกันเนี่ย ไม่ใช่ข้อสอบวัดความรู้อย่างเดียวแต่เป็น speed test ไม่มีประโยชน์เลยที่เราอ่านความรู้ทุกอย่างทั้งหมดแล้วเราอาจจะทำข้อสอบได้ก็จริงแต่เราใช้เวลานานมากในการทำซึ่งมันไม่ทันเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ความรู้ทั้งหมดเรามีความรู้อยู่แล้วแหละจากการเรียนมา3ปีเนี่ยอย่างสมมติกรณีเราอยู่ม.6 นะก็คือเริ่มทำข้อสอบเลยดูว่าเขาต้องการจะรู้อะไรก่อนทำซ้ำๆทำหลายๆปีให้เห็นแล้วเราค่อยไปอ่านเก็บตรงนั้นไม่มีความจำเป็นที่ต้องรู้ลึกกว่านั้นแน่นอนเราอาจจะเก่งเรื่องนึงมากๆเรารู้เรื่องลึกมากๆแต่ว่าเขาถามอยู่แค่ 2-3 step แรกเราไปรู้10 step มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาจะถาม 2-3 step ของทุกๆเรื่องถ้าเรารู้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยมันไม่พอทำข้อสอบเก่าดูเฉลยทำข้อสอบเก่าดูเฉลยเฮ้ยเขามีเทคนิคอะไรให้มันเร็วแล้วก็วิธีการอ่านหนังสืออย่างที่พี่เนบอกแล้วแต่คนนะครับอย่ายึดอย่าอ้างอิงพี่เนอย่าอ้างอิงพี่ต้าเป็นสรณะว่าจะทำแบบนี้แล้วจะสำเร็จหรือว่าทำแบบนี้แล้วจะ work แล้วแต่คนเลยนะครับแต่ว่าหลักที่ทุกคนมีเหมือนกันเลยเนี่ยต้องย้ำเลยคือการเรียนรู้ของเราเป็นแบบ spiral model คือการเรียนรู้เป็นเกลียว ไม่ใช่ว่าเราอ่านเรื่องนี้จบเราทำข้อสอบเรื่องนี้จบเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วเราจบแล้วเราไม่มายุ่งกับมันอีก สมองของเราจะจำได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติก็คือเราต้องเจอบ่อยๆเจอซ้ำๆตอนแรกอาจจะยังเจอไม่เยอะหรอกเจอประมาณนี้พอเราเจอรอบ2เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเทคนิคมันคืออะไรนะรอบแรกที่เราทำได้ดีแล้วเนี่ยแต่เราจำไม่ได้สักประมาณรอบ3เนี่ยเราจะเห็นโจทย์เห็น pattern แล้วเราจะมีทุกอย่างในหัวไล่แล้วว่าโอเค step มันประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเรียนทำเรื่องนึงได้ดีเข้าใจแล้วแล้วผ่านเลยอันนี้ผิดยังไงก็ลืมครับคือเหมือนเป็นการฝึกให้สมองเรามีปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติต่อข้อสอบแบบนี้สมมุติเจอวิชาอย่างกลศาสตร์เรื่องนี้ครับเราไม่ต้องมานั่งคิดแล้วครับ
อ่า เห็นปุ๊บรู้เลย
เห็นปุ๊บรู้เลยว่ามันต้องประมาณนี้ pattern มันต้องประมาณนี้เห็น
เข้า
อ่า
คร่าวๆ
สูตรนี้ต้องอะไร
ใช่แล้วมันจะทำให้เราทำข้อสอบทัน เพราะถ้าเราไปนั่งคิดในห้องเนี่ยมานั่งค่อยๆคิดตามที่เราคิดว่าเอ้ยเราเคยทำได้นี่ไม่ทันแน่นอนนะครับ